สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม วันนี้ก็เก็บบรรยากาศช่วงค่ำๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูนะครับผม เงียบมากเลยนะครับ ช่วงค่ำวันนี้นะครับผม ดูครับน้องโพของเราเดิน บ้านที่สองแล้วช่วงค่ำนะครับผม ดูสวัสดีครับวอลเล่น้องโพ อืม บรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับผม นี่ครับโอ้ ก็ยังเงียบอยู่นะครับผม บรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับสอง วันมานี้อากาศลมแรงแล้วก็อากาศเย็นด้วยนะครับแม่ๆครับผมขอให้คุณพ่อคุณแม่ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขนาดยังจะค่ำแล้วนะครับแม่ๆยังไม่ ยังไม่เจอนะครับผม กำลังท่านกำลังเข้าบ้านมาก็มีนะครับผม มีไปตัดอ้อยกำลังกลับมานะครับผม นี่ครับโอ้ค่ำมากแล้วจะเดินออกไปพักแล้วนะครับแม่ๆน้องโพของเรานะครับวันนี้ ช่วงค่ำก็ถือว่ายังเงียบอยู่เหมือนเดิมนะครับผม
เขาคือข้าวไปแต่นั่นละคือเป็นไฟนั่น
นี่ครับน้องโพกินกล้วยกับเด็กๆนะครับผม ในช่วงค่ำนะครับผม ก็จะเดินออกไปพักนะครับแม่ๆก็ไม่ไกลจาก ในหมู่บ้านนี้นะครับ เพราะว่าเราหาที่ได้วันนี้ก็เป็นป่าข้าวนะครับผม
ตั้ง
อืม น้องโพก็จะรีบนิดหนึ่งนะครับแม่แม่รีบไป พักนะครับผม บรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับผม อากาศก็เย็นมากๆนะครับผม อืมดูครับ ขนาดยังค่ำแล้วนะครับแม่แม่ก็ยัง คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เข้าบ้านนะครับผมเพราะว่าท่านไปตัดอ้อย นะครับผมบางบ้านก็อยู่บ้านนะครับผม ส่วนทีมงานของเราก็แยกย้ายกันนะครับแม่แม่ส่วนหนึ่งก็ไป หาอาหารให้น้องโพนะครับผม เพราะว่าอยู่ที่ตอฟางก็ หญ้าเยอะอยู่แต่ว่าต้องหาอาหารไปให้น้องนะครับอาหารเสริมนะครับผม ส่วนคนเอกก็จะ ไปซื้อกับข้าวนะครับผมทำตอนค่ำนะครับผม อืม ดู เด็กๆก็เดินตามนะครับผมเพราะว่านานๆได้เจอน้องช้างนะครับผม โหรีบมากนะครับผมถ้าว่าจะได้ไปพักในรีบมากนะครับผม นี่ที่น้องร้องนี่ร้องส่งเสียงให้คุณพ่อคุณแม่ออกมาดูนะครับผม ท่านได้ยินเสียงน้องช้างท่านก็จะออกมานะครับผม นี่น้องโพ จะถ่ายนะครับแม่แม่เนี่ยจะถ่าย ต้องหันหันก้นออกข้างทางนะครับผมไม่เหมือนเชือกอื่นนะครับผมน้องโพ ดูครับ น้องจะหันก้น เพื่อไม่เห็นการถ่ายของน้องนะครับผมดูครับ น้องโพถ่ายแบบ คือแบบ ไม่มีใครเห็นนะครับแม่แม่ เพราะว่าน้องจะถ่ายอย่างนี้ตลอดนะครับผม หัน หันก้นใส่ข้างทางนะครับดูครับนี่ นี่ เสร็จแล้วครับ เดินทางต่อครับผม ดูครับรีบมากครับผม <laughs> เพื่อจะไป ไปหาที่พักนะครับผม วันนี้อาหารของน้องโพก็น่าจะได้อ้อยนะครับเพราะว่า มีชาวบ้านคนหนึ่งมาบอกว่าให้ไปตัดเอาอ้อยที่บ้านท่านนะครับผม อาหารตอนค่ำนี้เป็นอ้อยอีกแล้วน้องโพ โอ้ดูครับ เดิน เดินไวมากครับ ถ้าน้องรู้ว่าน้องจะได้ไปพักนี่จะเดินเร็วมากนะครับแม่ๆ อืม ดูครับวิ่งแล้วครับหาง หาง หางชี้ขึ้นฟ้าแล้วแสดงว่าอยากไปมากแล้วนะครับผม อืม มีผู้คนก็มารอดูนะครับแม่ๆแต่วันนี้ครับค่ำก่อนอีกแล้วนะครับผม ดูครับวิ่งแล้วครับแม่ๆ นี่ไม่ได้ปล่อยปล่อยให้น้องเดินเองนะครับแต่เขาจะรีบของเขาเองตลอดอย่างนี้นะครับแม่ๆช่วงออกพักนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพเงินด้วยนะครับผม และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ชมคลิปน้องโพใหม่ๆนะครับผม ท้ายคลิปนี้ควรเนกกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ